แม่สุดกลั้นร่ำไห้ อาลัยแตงโมครบ1 เดือน เปิดจดหมายเขียนถึงลูก เผยคำพูดที่เป็นลาง แม่สุดกลั้นร่ำไห้ อาลัยแตงโมครบ1 เดือน เปิดจดหมายเขียนถึงลูก เผยคำพูดเป็นลาง บอกอยากรับใช้พระเจ้า ยืนยันแม่เห็นผ้าขาวของแตงโมจริงๆวันที่ 25 มีนาคม แม่ของดาราสาวแตงโม นิดา เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของลูกสาว เนื่องในวันครบรอบ 1 เดือนของการจากไป เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา โดยนางภนิดานำช่อดอกกุหลาบสีขาวมาวางไว้บริเวณท่าน้ำ พร้อมจดหมายลายมือที่เขียนถึงความรู้สึกถึงลูกสาวที่จากไปโดยที่ไม่มีวันกลับ จากนั้นนางภนิดาได้ไหว้และตั้งจิตอธิษฐานถึงแตงโมนางภนิดาร่ำไห้เปิดใจว่าแตงโมขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เราต้องอัญเชิญพระเยซูมารับรู้ความรู้สึกของแม่ ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นแม่น้ำแล้วรู้สึกขนลุกมาก แม่พูดไม่ออก สงสารลูกและคิดถึงแตงโมมากๆ แตงโมขึ้นสวรรค์ไปทำงานให้พระเยซูแล้ว แม่ยังห่วงเรื่องคดี แต่แม่ไม่เร่งอยู่แล้ว ส่วนหัวใจของแม่แตกสลายมากๆเลย แม่ก็ผอมลง เพราะหัวใจสลาย เราคิดถึงเขามาก เขากำลังน่ารักกับเรามากด้วย แม่เสียใจและสะอื้น ลูกเราไม่น่ามาเสียชีวิต เรายังรับไม่ได้ คงต้องใช้เวลา ทุกวันนี้ก็ทรมาน พูดกับลูกด้วยว่าจะไปท่าเรือและนำดอกไม้มาให้ เราจะทำอะไรก็จะบอกตลอด เหมือนเขายังอยู่กับเรานางภนิดากล่าวต่ออีกว่ายังไม่มีใครรู้ความจริงว่าแตงโมนับถือพระเจ้า แตงโมบอกอยากรับใช้พระเจ้า พูดเหมือนเป็นลางบอกเหตุ โดยยังไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ด้วย หลังเสร็จงานศพของแตงโม แม่จะเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาคริสต์เพื่อเป็นของขวัญให้แตงโมที่เคยขอไว้ด้วยนางภนิดากล่าวต่ออีกว่าส่วนจดหมายของแม่ที่เขียนถึงแตงโมนั้น สรุปว่าตอนนี้รู้ว่าน้องอยู่บนสวรรค์แล้ว อยู่กับพระเจ้า ซึ่งแตงโมบอกตลอด อยากรับใช้พระเจ้า มีเจตนาแบบนี้มาตลอด ตอนนี้ก็สมความปรารถนาแตงโมแล้ว หลังเสียชีวิตก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วถึงน้องแตงโมลูกรักของแม่ บัดนี้น้องขึ้นสวรรค์แล้วตามปรารถนาของน้องที่อยากรับใช้พระเจ้า น้องพูดให้แม่ทราบบ่อยๆ แม่ดีใจแต่แม่คิดถึงลูกมาก แม่หัวใจสลาย ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเป็นลูกแม่ที่ตกน้ำ วันนี้น้องจากไป 30 วัน แม่เสียใจที่น้องจากแม่ไปอย่างเร็วมาก น้องกำลังสวยมาก เรากำลังมีความสุขกันมาก น้องเพิ่งรับปริญญาได้ไม่กี่วัน น้องก็กลับมาอ้อนแม่มาก แม่อธิษฐานทุกวันกับพระเจ้า ขอให้น้องมาอยู่และมาหาแม่ แม่คุยกับรูปแตงโมทุกวัน เหมือนน้องยังอยู่กับแม่ รักลูกสุดหัวใจ คิดถึงลูกมาก นางภนิดาอ่านข้อความในจดหมายที่เขียนถึงลูกสาว นางภนิดากล่าวถึงประเด็นผ้าคลุมขาวของแตงโมว่า ยืนยันแม่เห็นผ้าขาวจริงๆ เมื่อกลับไปบ้านและเห็นทีวีช่วงดึก กล้องส่องไปที่เรือที่เคลื่อนแตงโมมา และมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่คนนั้นเอาไม้เขี่ยผ้าขึ้นจากน้ำ อีกมือก็จับเรือไว้ โดยพบเป็นผ้าผืนใหญ่ คุณแม่เห็นเต็มตาเลย แม่ไม่ได้มโนอะไร เวลาดูข่าวลูกจะละเอียดมาก ความคิดแม่คิดว่าเจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้ พี่ไทยไม่เห็นแน่นอน เพราะหันหลังให้ ส่วนประเด็นที่สาวโอเดตเฮนเรียตแจ็คโคมิน นางแบบสาวออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของนักแสดงสาวแตงโม นิดานั้น นางภนิดากล่าวว่า แม่ไม่รู้จักโอเดตและไม่รู้ข่าวด้วย แม่ไม่สนใจ เพราะไม่รู้จักกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด